สวัสดีครับ ผม Big Scanner รถยนต์นะครับ วันนี้เราจะมาทำการทดสอบ อาของ Toyota ยาริส นะครับ ปี สองพันหก เช่นเคยครับ อ่า เกี่ยวกับการ test สตาร์ทครับ โดยใช้เครื่องสแกนครับ โอเค เข้า Toyota ตอนนี้เปิดสวิตช์ on อยู่นะครับ ยังไม่ถึงกับสตาร์ท สิบหก pin ใช้งานง่ายครับ ต้องการ test ระบบต่างๆ ได้หมดเลย เป็นยาริส อ่า กดแปลภาษาก็ได้ Thailand นะครับ เนี่ย Toyota Motor ประเทศไทย ครับผม อ่า แล้วก็กด ตัวนี้ไม่มี smart นะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องแปล อ่า ปี สองพันหก สองพันเจ็ด ครับ ตัวนี้เครื่อง หนึ่ง เอ็น แซด เอฟ อี ไมล์ก็ สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบแปด ตรงนะครับ ตอนนี้ยังไม่ทำการสตาร์ทนะครับ ตกลง หรือจะวางแนวนอนก็ได้นะครับ แต่ผมถนัดแนวตั้งมากกว่า อ่า ตัดเสร็จแล้วเข้า Engine ได้เลยครับ ตกลง Execution Test แปลภาษา อ่า เนี่ยครับ ได้หลายตัว เปิดใช้งาน เราจะทำการทดสอบวันนี้ เปิดใช้งาน Relay Starter นะครับ น่ะ เนี่ย Execution Test The Starter Relay อ่า ลองครับ เขาบอกว่าอะไร การทดสอบนี้เปิดใช้งาน เปิดปิด Relay Starter คำสั่งที่ใช้ได้และผลลัพธ์ที่คาดหวัง เปิดปิด โดย เปิด ไอ จี ดับเครื่องยนต์ ตัวเลือกเกียร์ใน P อ่า เกียร์เกียร์ P นะครับ รถยังไม่สตาร์ทนะครับ ตกลงครับ อ่า ไม่มี smart key เข้าไปเลยครับ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะกด สตาร์ท อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ครับ อ่า นี่ครับ โอเค แสดงว่ารีเลย์สตาร์ทใช้งานได้ปกตินะครับ ลองดับเครื่องใหม่ก็ได้ครับ อ่า on อ่า นี่นะครับ อืม ครับ เดี๋ยวผมลองเร่งเครื่อง โอเคครับ ขอบคุณครับ